ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สัปดาห์นี้นะครับ หงแดงลิเวอร์พูล ได้รับเกียรตินะครับในฐานะจ่าฝูง <laughs> จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับ <laughs> แหมนะ ลงเล่นเป็นคู่แรก ในสัปดาห์นี้นะครับ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.เวลาในประเทศไทยซึ่งก็อีก สี่ชั่วโมงเศษเท่านั้นเองนะครับยังไงก็ต้องมาพบกันแหละนะครับ ค่ำนี้ลิเวอร์พูลจะทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ แห่งเมืองลิเวอร์พูลกับเพื่อนร่วมเมืองอย่าง ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน ก็เป็นโอกาสดีแหละนะครับที่ลิเวอร์พูลนะครับ จะ ทำคะแนน ทิ้งผู้ตาม อย่าง เชลซี อาร์เซนอล ไปเป็นสิบแต้มนะครับถ้าลิเวอร์พูลเอาชนะ เอเวอร์ตันได้ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็จะทำคะแนนทิ้งอันดับสองไปเป็นสิบคะแนนนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลและเชลซีอยู่เจ็ดคะแนน นำ แมนซิตี้แชมป์เก่าอยู่เก้าคะแนนโอ้โหถ้า ลิเวอร์พูลลงแข่งก่อนซึ่งลงแข่งก่อนนะครับวันนี้ทุ่มครึ่ง ถ้าเอาชนะ เอเวอร์ตันได้ ก็จะมีแต้มมากกว่าเชลซีอาร์เซนอลเป็นสิบแต้มมากกว่า แมนซิตี้เป็นสิบสองแต้มก็จะโยนความกดดันไปให้ผู้ตามนะครับ <laughs> แต่ว่า <laughs> โลกแห่งความเป็นจริงเรารู้แล้วนะครับตอนนี้เด็กหงนะครับ หลังจากที่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา รู้สึกหนาวเหน็บกันไปทั่วหน้านะครับตอนนี้เริ่มจะรู้สึก อุ่นๆขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มจะหนาวหนาวร้อนๆกันมาบ้างแล้วนะครับ <laughs> หลังจากที่นัดล่าสุดกลางสัปดาห์ แม่เสียโอกาสพลาดโอกาสนะครับที่จะทำคะแนน ทิ้งผู้ตามนะครับ ไปแบ่งแต้มให้กับนิวคาสเซิลไปแต่ก็เอาละนะ ผลเสมอเมื่อกลางสัปดาห์กับนิวคาสเซิลก็แฟร์ดีสำหรับทั้งสองทีมนะครับ นิวคาสเซิลก็โอ้เล่นดี เล่นดีเกินกว่าที่จะ แหมไม่มีแต้มนะเออ ก็แฟร์แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ค่ำคืนนี้ เพื่อ โยนความกดดันให้กับผู้ตาม ลิเวอร์พูลไม่มีทางเลือกนะครับ ต้องชนะเอเวอร์ตันเท่านั้น เอเวอร์ตันซึ่งนัดล่าสุดโอ้โหฟอร์มแจ่มเหลือเกินนะครับ เอาชนะ หมาป่าวูฟแฮมตันไปสี่ประตูต่อศูนย์ ที่กูดิสันพาร์คนี่แหละนะครับ <laughs> สังเวียนนี่แหละสังเวียนที่จะแข่งกันในวันค่ำวันนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็ต้องไม่ ประมาทนะครับต้องไม่ประมาท แหม่ ฤดูกาลที่แล้ว หงแดงลิเวอร์พูลภายใต้ การนำของ เดอะบอสนะครับ เจอร์เก้นคล็อป ก็มาพลาดท่า เสียทีให้กับทอฟฟี่สีน้ำเงิน ที่กูดิสันพาร์คนี่แหละนะครับแพ้ไป ศูนย์ประตูต่อสอง ก็เป็นเกมหนึ่งที่ทำให้มีส่วนทำให้ลิเวอร์พูลนะครับ พลาดโอกาสที่จะ ลุ้นแชมป์ บี้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ในช่วง ท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมา พอมาฤดูกาลนี้ สถานการณ์โอเคนะครับ ผู้เล่นชุดเดิมเลยนะครับ ทั้ง ผู้เล่นของ เอเวอร์ตัน และก็ นักเตะลิเวอร์พูลชุดเดิมนะครับเปลี่ยนหน้ากันบ้างตัวสำรอง ผู้เล่นใหม่อาจจะมีมาเสริมแต่ว่าเรียกว่าเกือบร้อยละเก้าสิบเก้านะครับเป็นผู้เล่นชุดเดิม ผู้จัดการทีม เอเวอร์ตันก็ยังเป็น คนเดิมนะครับ ในขณะที่ ลิเวอร์พูล ได้ เฮดโค้ชคนใหม่ อาร์เนอร์ชลอต อาร์เนอร์ชลอตซึ่งมา พร้อมกับ ปรัชญาแนวทางการทำทีมที่ ต้องบอกว่า เรียก ขวัญและกำลังใจเรียกศรัทธาจาก เหล่าเดอะคอปได้ อย่างสวยสดงดงามในช่วงเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น กุญแจสำคัญ ในเกมค่ำคืนวันนี้ แม้ว่า หลายสิ่งหลายอย่าง เกือบจะทุกอย่าง เหมือนเดิมกับฤดูกาลที่แล้ว แต่ที่แตกต่างไป ในฝากฝั่งลิเวอร์พูลก็คือ ลิเวอร์พูล มีอาร์เนอร์ชลอต เพราะฉะนั้น เกมในค่ำคืนวันนี้ เด็กหงส์รวมจิตรวมใจนะครับส่งใจไปเมืองลิเวอร์พูลนะครับ ส่งใจไปที่กูดิสันพาร์คเชียร์ลิเวอร์พูล ให้เก็บสามแต้มสำคัญ จากเพื่อนร่วมเมืองเอเวอร์ตันให้ได้ เพื่อจะโยนความกดดันไปให้ผู้ตาม อย่าง เชลซีอาร์เซนอลและแมนซิตี้ ทุ่มครึ่งนะครับเวลาในประเทศไทย เอาให้ผู้ตามท้อไปเลยนะครับคืนนี้ นำสิบแต้มนำสิบสองแต้ม หลังเกมมาพบกันครับมีสุขทุกคนนะครับยินดีทุกกันวันนี้ สวัสดีครับ